cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino SPW2430 MEMS ไมโครโฟนเสียงเซ็นเซอร์โมดูล Mono ไมโครโฟนนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน Arduino SPW2430 MEMS ไมโครโฟนเสียงเซ็นเซอร์โมดูล Mono ไมโครโฟนครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความได้เลยครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อยนะครับจะเป็นข้อที่ 3 ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างหนึ่งโค้ด ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดนะครับไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE แล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนนะครับจากนั้นเลือกมาที่เมนูพอร์ตและทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Arduino UNO R3 ที่เรียกเป็น Arduino UNO นะครับ จากนั้นทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนูสเก็ตด้านบนครับแล้วเลือกมาที่เมนูอัปโหลด เมื่อทำการกดเข้าไปที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ดก็ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม cancel ด้านล่างได้เลยนะครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะครับจากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือจะกดคลิกเข้ามาที่รูปแว่นขยายอยู่ด้านข้างตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับ เมื่อการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น 9,600 นะครับ ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้ว จะเห็นได้ว่าในหน้าจอ Serial Monitor ในขณะนี้ จะแสดงค่าสัญญาณอนาล็อกขึ้นมานะครับสำหรับค่าสัญญาณอนาล็อกในที่นี้จะอยู่ที่ประมาณ 180 โดยประมาณ ซึ่งจะมีค่าต่ำกว่าค่าที่เรากำหนดไว้คือ 160 อาจจะมีค่ามากกว่าค่าที่เรากำหนดไว้คือ 160 นั่นเองครับ ในกรณีที่ค่าสัญญาณอนาล็อกมีค่ามากกว่าค่าที่กำหนดเอาไว้ buzzer จะยังไม่ทำงานนะครับจะมีข้อความ buzzer ยังไม่ทำงานปรากฏขึ้นมา แต่เมื่อใดก็ตามที่ค่าสัญญาณอนาล็อกนี้ลดลงไปต่ำกว่า 160 ค่าที่กำหนดเอาไว้ ตัว buzzer ก็จะทำงานขึ้นมา สำหรับ การทำงานนะครับ ก็คือให้ผู้ใช้งานทำการส่งเสียงดังหรือจะเป็นการปรบมือก็ได้นะครับ ให้เสียงมันดังทำให้ตัวค่าสัญญาณอนาล็อกนั้นลดลงอาทิเช่นตัวอย่างนี้ครับ ทางเราจะทำการปรบมือลงไปนะครับ ให้เซ็นเซอร์มาทำงานโอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน ถ้าแบบนี้คือยังไม่ดังพอนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลังจากที่ทำการปรบมือไปแล้ว ค่าสัญญาณอนาล็อกนะครับ จะลดลงมาอยู่ที่ 156 ซึ่งจะต่ำกว่าค่า ที่เรากำหนดเอาไว้ในโค้ดนะครับ จะทำให้ buzzer ทำงานและจะมีการนับเขาดาวน์นะครับเป็นเวลา 10 นาที ก็คือตัว buzzer จะทำงาน เป็นเวลา 10 นาทีเองนะครับ แล้วหลังจากที่ครบ 10 นาทีแล้ว ค่าสัญญาณอนาล็อกก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ แล้ว buzzer ก็หยุดทำงานด้วย โอเคครับ เดี๋ยวมาลองกันครั้งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ